มาครับเพื่อนๆลงทีมเหมือนเดิมนะผมเล่นด่าน KF 815 นะ เล่นเป็นปืนลูกรักนะผม
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
G36 สายฟ้านะครับผมบวก 11 นะปืนนี้ เริ่มบินแรกแล้วก็บุกไปเลยละกันนะผมคนยังน้อยนะ โอ้โหลมอย่างเยอะเลยเพื่อนเมื่อกี้ เหมือนเน็ตผมจะไม่ดีนะเป็นแบบปิงปิงไม่รู้นะ ตัวฟรีนะตอนนี้ ฝั่งเขาเหลือคนเดียว ก็ต้องเดินหาใช่ไหมเนี่ย ยิงทีมผมหลับไปแล้วหนึ่งคน วิ่งไปเช็คดูด้านนี้หน่อยไม่มีนะผม กลับมาดูที่เดิมกันหน่อยนะเผื่อเจอเฮ้ยนี่ด้านหน้า โอ้โหฟาร์มาดซะด้วยครับผมเพื่อนนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ห้องนี้ไม่แบนนะผมเล่นได้หมดทุกปืนนะมา ต่อให้ครับผมต่อให้ AA เลยละกันนะครับผมเพื่อน แต่ว่าเราจะไม่วิ่งชนนะถ้าเจอ AA นะครับผม คนยังน้อยอยู่เลยครับผม 3-3 นะตอนนี้ เล่นกับเพื่อนๆในแคลนนะผมหรือ FC นะ เฮ้ยมีคนยิงด้านกลาง กลางดินนี่แหละ โอ้โหเก็บ2แล้วผมฝั่งผมนะ เฮ้ยด้านหน้าได้ยินเสียง โอเคครับผมเหรียญแตกนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็จะยิงได้แต่ละตัวครับผมเพื่อน มีแต่คนถึกๆครับผมตอนนี้ ด้านนี้เหมือนจะไม่มีนะผมไป ระเบิดมากลางอย่างเยอะเลย เช็คดูด้านซ้ายกันหน่อยนะก็ไม่มีเหมือนเดิมครับผมเพื่อน โอ้โห AA แล้วนะเพื่อนๆนะฝั่งผมเล่น AA แล้วตอนนี้ เหมือนเขาจะลงห้องแล้วผมว่านะ อ๋อไม่มีเลยอ่ะเอ้ยนี่ไงลงแล้ว โอ้โหก็จะยิงตายครับผม ดูเอาเพื่อนๆนี่แหละปิงอะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เน็ตผมเหมือนไม่ดีเลยนะตอนนี้ วิ่งวาร์ปกันมาหาผมเลย ปิงผมขึ้นไป42อะเหมือน62อะเล่นก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวรอมันลงก่อนแล้วกัน โอเคครับผมเหรียญแตกที่2นะ ฝั่งเขาเลยคนเดียวนะ กระโดดซะเสียงดังเลย แพ้ไปนะครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
3-3นะเพื่อนๆนะตอนนี้คนยังน้อยเลย ทำไมไม่มีคนเข้าวะเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย ด้านนี้เหมือนจะไม่มีเหมือนเดิมครับผมเพื่อน เหมือนเขาจะไม่บุกฝั่งผมเลยนะ ไปซ้อนเพื่อนกันหน่อยนะเผื่อเจอนะ เหมือนเขาจะลงคอมละ เหมือนจะเข้าในห้องนะเพื่อนๆใช่ไหม โอเคผมได้อยู่นะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่รู้ว่าเสียงอะไร เฮ้ยคนมาเยอะแล้วเพื่อน กำลังจะสนุกซะแล้ว โอเคผมเก็บ2นะ เอา ขอมีดหน่อยละกันโอ้โห เห็นไหมเพื่อนวิ่งวาร์ปกันนะเน็ตผมเริ่มมาอีกแล้ว เริ่มปิงขึ้นอีกแล้วเพื่อน เรียบร้อยครับผม แพ้ไปเลยครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สลับฝั่งละทีนี้ ฝั่งผมเป็นทีมแดงนะทีนี้ กลัวระเบิดแบบย้อยมามากเลยนะ ใครอยู่แม่นๆคือเรียบร้อยนะวิ่งผ่านไปตรงนี้เพื่อน นะโยนระเบิดไปเหลี่ยมนั้นก็หน่อยเผื่อมันได้นะ เรามีคนวิ่งออกมา เอา ยังไม่ขาดคำเลย ฝั่งเขาเหลือ4คนนะ โอเค1ตัวครับผม เข้าในห้องกันหน่อยเผื่อเจอเอานี่ไง โอเคได้อีก1คนนะโอ้เลือดเหลือ15เลยตอนนี้ โดน AA สอยไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ปาแสงฆ่าเวลากันหน่อยนะ เฮ้ยเลือดหายไป6แล้วเพื่อน ไม่เจอใครสักคนเลย ยิงอ้อมกันหน่อยนะเผื่อเจอนะครับผม เห็นยิงทีมผมตายอยู่ด้านหน้าแหละเมื่อกี้ นี่ไง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห ทีมผมเล่นดีจัดเลยนะเพื่อนนะ ปาแสงเล่นไปครับผมเหมือนเดิมฆ่าเวลา เดี๋ยวโดนระเบิดตายนี่ไม่ได้เล่นเลยนะนั่งเงาๆเลยเพื่อน ดึงช้ากันหน่อยนะ ดึงไปสอนเพื่อนกันหน่อยนะ เฮ้ยได้ไง สงสัยซากมากคนนี้ยิงแป๊บเดียวหลับเลย ยิงทีมผมหลับด้านนี้แหละเมื่อกี้ด้านซ้ายมือ ได้ยินเสียงอยู่เพื่อนเมื่อกี้ ยังไง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ยิงเยอะอะไรมากนะครับผมเพื่อนอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับผม เล่นกับเพื่อนๆในแคนเล่นกับเพื่อน FC นะครับผม เล่นเกมให้สนุกนะครับผมเพื่อนนะ ยิงเขาไม่โดนสักนัดเลยเดินยิงมั่วไปแบบนั้นแหละ โอเคได้ตัวเดียวพอ แพ้ไปครับผม เห็นไหมเพื่อนเน็ตผมเริ่มมาแล้ววิ่งวาร์ปกันแล้วทีนี้ โอ้โห เล่นไม่สนุกเลยตอนนี้ ถ้าวิ่งวาร์ปอย่างนี้ผมจะยิงใครตายไหมเนี่ย ฟังแค่เสียงปืนก็รู้แล้วผมว่าปิงขึ้นครับผม เสียงปืนมาสะดุ้ง โอเคได้ดึงตัวอยู่นะ เก็บ2ตัวที่3โอ้โหไม่ตายได้ไงวะเนี่ย สงสัยจะชนะแล้วนะทีมผมเล่นดีนะมี AA ด้วย
ติดตั้งเวลาเรียบร้อยแล้ว
วางระเบิดไปโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็อยากให้ชมคลิปสนุกๆกันนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ